สวัสดีครับวันนี้เราจะเปิดรายการด้วยซูเปอร์นะครับผม <coughs> ใครรู้จักโอคอนเนอร์ก็ต้องคันนี้เลยครับผมนี่นี่ก็ถ่ายรถสีดำใช่ไหม โอ้ ครับก็แม่งโคตรเท่เลยครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมแต่ว่าคนขับหล่อมากครับนี่ดูแม็กครับ เดี๋ยวเราจะไปงาน อะไรนะมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองปี สองพันสิบเก้า ใช่ปะ แหมเขาเปิดตัวได้ฉากรถซิ่งขนาดนี้หรือว่าเขาจะไปงานเดียวเราหรือเปล่า โอ้ฟังเสียง สอง เจ แซด เดี๋ยวเปิดกระจกพี่น้อง ป้ายก็อลังการนะครับ
นี่ดีนะมันเปิดมันเปิดตรงนี้ทุกทีอะต้องไปอยู่เทิร์นนู่นโคตรไกล
อืม
แล้วมินิบัสบัส
ไปเลยนะครับผมบ้านนอกเข้ากรุงนะครับผมมอเตอร์โชว์ยี่สิบเจ็ดมีนาถึงเจ็ดเมษายนวันนี้คือวันที่เจ็ดเมษายน Impact โอ้ยที่จอดรถน่าจะเฮ้ยนั่นก็ไม่มีรถมาแล้วนะ
เข้า เข้าแล้วฝั่ง
ฮะ
โน่นดูในร้านนี่แน่นอยู่เลย
เหรอเรามาหาที่จอดกันนะครับ
เออดีเลยจอดหน้ารถตำรวจ
โหดูเฮ้ยเอ็กแต่พี่ว่ามันเหมือนเขาจอดนานมากเลยนะ <laughs> คือ จอดจนยากขึ้นแล้วนะนี่ผมอยู่ที่เมืองทองธานีครับนี่ก็เห็นหน้าชัดขึ้นเนื่องจากมันเป็นจอ แอล ซี ดี สว่างมากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานมอเตอร์โชว์นะครับนี่ด้านหลังโอ้โหเป็นไง แล้วไฟก็ปิดไปนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูทางเข้ากับมานี้มากับ X นะครับนี่เป็นปีที่สามในชีวิตนะที่มางานมอเตอร์โชว์ปกติ ก็ไม่ได้มานะบ่อยๆนานๆมาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายคิดว่าน่าจะเผื่อเราแบบมีเขามีรถแลกแจกแถมอะไรก็ได้กันกลับบ้านบ้างอะไรประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวมีเพลงแล้วเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ X บอกเป็น Lamborghini แต่เป็น เอส ยู วี นะครับ โอ้สวยงามมาก นะครับ ตอนนี้เขาเดินเข้ามาในงานแล้วนะครับ ขวามือขวามือรถแต่ง อันนี้เป็นรถแต่งของนิสสันนะครับ รุ่นอะไรครับไฟกลมๆสัก จี ที อาร์ Skyline นะครับ ว้าว ก็เหมือนเป็นพิธีการกำลังจะเปิดนะครับในการแข่งขัน จี พี อี Racing นะครับ ก็จะเป็นงานแข่งรถ บนใช้การเล่นเกี่ยวกับเกมเนาะเป็น PlayStation โฟร์ นะ พี เอส สี่ นะ แล้วก็เป็นจอแล้วก็จะมีหน้าของผู้เข้าแข่งขันนะครับ อันนี้จะเป็นทีมทีมแต่ละทีมนะครับน่าก็มีสื่อมวลชนมามากมายเลยนะ อันนี้ผมก็มาเก็บบรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ก็เข้ามาถึงช่วงท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
มานะครับผม
ช่วงท้ายของการดำเนินรายการ
น้องพิตตี้น่ารักมากนะครับ
จี พี อี Racing Series สองพันสิบเก้า ย้ำว่ารายการนี้เป็นรายการที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย ในการที่นำเกมเมอร์ทั่วประเทศนะครับเข้ามาร่วมทำการแข่งขันขึ้นที่เมืองทองธานี Bangkok International Motor Show ครับ ได้รับการตอบรับต้องถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูตรง เขาถ่ายทอดสดไลฟ์สดจากตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมเดินไปดูให้ตรงนี้
ในส่วนของสนามที่หนึ่งนั้นเราเริ่มการถ่ายทอดสดการแข่งขัน
ตรงนี้เลยถ่ายสดตรงนี้เลยนะ
หลังจากคัดเลือกเข้ามาสามสิบสอง คน จาก สามสิบสอง คนคัดเลือกเมื่อวานนี้ในสนามต่างๆในการแข่งขัน
ก็มาที่ซุ้มแรกนะครับ เป็นซุ้มของแมคลาเรนนะครับ ก็สุดยอดนะรถยี่ห้อนี้ก็ตามสภาพนะนั่งดูเอาความสวยงามของรถก็พอนะ เพราะราคานี่หลายสิบล้านเลยนะครับผม ก็เป็นรถระดับ high-end supercar นะครับ ก็ผมก็มองดูแล้วก็ชิ้นงานดูกริบมากนะฮะ ก็ถัดมาก็จะเป็นซุ้มของ Porsche นะครับ ซึ่ง Porsche ก็สวยนะครับไม่แพ้กันสำหรับคนที่ระดับขับรถยนต์ high-end นะฮะ ดูรูปแบบของการออกแบบที่สวยงามนะครับ มา แค่เห็นล้อแม็กก็สวยแล้วนะฮะ นี่มาที่ซุ้มจากัวบ้างนะครับ พอดีเปิดตัวมีน้องพิตตี้มานะครับ ก็สองคนน่ารักมากก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ จะผ่านไปที่เซนเต็นท์ไม่ใช่เต็นท์ซุ้มของ Ducati กับ Royal Enfield นะครับ ตอนนี้เป็น มาใหม่และมีของเล่นเยอะนะครับไปเอ็กเอ็กแล้วเป็นไกด์พี่ล่ะ Ducati อ่ะมีอะไรใหม่ครับผม
กาเล่วิว
อ่าไปดู วี โฟร์ วี โฟร์ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขวัญใจ Royal Enfield คนแก่สุดนะครับ วี โฟร์ อาร์ สามล้านเก้าโอ้โห เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆครับผม ตอนนี้ทุกคนกำลังดูบนจอก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เปิดตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมัลติสตราด้านะครับ เครื่อง เก้าร้อยห้าสิบ อาร์ ข้อสิบเอ็ดครับผม
ตอนนี้ผมอยู่ในโซนของกลุ่มรถของ Ducati นะก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันมีรถสไตล์ที่เป็น Scrambler นะครับที่เป็นรถที่เป็น Dual Purpose คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็กึ่งลุยนะฮะตอนนี้ออกแบบมาหลายรุ่นมากๆนะส่วนตัวผมก็ชอบในรถทรงนี้นะฮะก็รักๆนะครับก็คงจะเป็นเข้าคันสีเหลืองนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับคันสีเหลืองเนี่ยเป็น Scrambler ตัวที่ยกแฮนด์สูงนี่ผมรักมากเลยนะครับลองดู
ตัวนี้ก็จะแต่งแบบสไตล์คาเฟ่นะแต่เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ แล้วก็รูปแบบของตัวท่อไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวในนั้นก็เป็นตัวที่เป็น Scrambler เลยก็จะเห็นว่า อ่าอะไรรายละเอียดหลายอย่างบางตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวท่อก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมตัวนี้จะเป็นท่อแบบว่าออกแบบว่ารูเดียวนะแต่เป็นรูใหญ่นะครับแต่ตัวตัวที่เป็นคาเฟ่จะออกเป็นรูเล็กสองรูนะครับ แล้วก็มีชุดแฮนด์ที่เป็น ที่มันดอกเอาไว้สำหรับยืนขี่นะ โอ้เยี่ยมเลย เป็นตัวพันร้อยนะครับของ Scrambler ตัว Special นะครับผม ราคาอยู่ที่ห้าแสน ห้าหมื่น เป็นห้าเก้านะครับผมเกือบหกแสนนะคันนี้นะ
Eight point eight seconds is the gap. Provisionally sees leader. Yuki Lauti in sixth position. So in the pass and through for third position. He's gone very, very deep, but he manages to pick it up. Now can Lowe's respond once again and come through for third place? Jonathan Rea pulled that one off to absolute perfection in the uh, dual four seconds.
นี่คือเป็นเดวิลรุ่นอะไร
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
หนึ่งสองหกศูนย์
หนึ่งสองเครื่องพันสองหกสิบ โอ้โห
As he then down the inside into turn number one, once again comes out of it. He went for a much wider line around the final two turns. Did Haslam to see if he could bring himself on with Jonathan Rea and do something a little
เปิร์โมตาร์
should be okay down to the finish straight and into turn
เก้าสามอะไรวะเก้าสามเก้านะครับ มันดูคันเล็กมากเลยนะแต่หล่อมากดูเครื่องครับ ยังคงเป็น L อยู่นะครับ L twin นะครับ ดูคันเล็กๆอ่ะแต่ราคาเท่าไหร่เนี่ย โหหล่อมาก หม้อน้ำล่างเป็น oil
ก็มาดูอีกซุ้มหนึ่งนะครับของ Royal Enfield นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมคิดว่าผมอยากจะจับจองสักคันหนึ่งนะ ถ้ามีโอกาสและงบประมาณในชีวิตถึงนะครับ ก็เล็งไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีรุ่น Interceptor นะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้คือ Interceptor ก็คือจะเป็นบล็อก หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เป็นเครื่อง twin นะครับ แล้วก็เป็นเสื้อลมด้วยนะครับ แล้วมี oil เป็น oil cooler ระบายความร้อนนะครับวินเทจสุดๆเลยนะฮะ สีส้มนะฮะ Interceptor ตัวนี้เนี่ยก็จะมีอีกคู่แฝดหนึ่งของมันก็คือจะเป็นเจ้าอะไรนะ Continental GT นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างก็คือว่าจะเป็นแฮนด์ที่มันจับโช้คก็จะดู feeling sport นะฮะ ส่วนคันที่เห็นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่คิดว่าถ้าเป็นสาย adventure ต้องรักแน่ ๆ เลยนะครับ เป็น Royal Enfield Himalayan นะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้องผู้หญิงฝรั่งนะครับทำช่อง YouTube นะ ผมตามเขาอยู่นะ เขาซื้อจากอินเดียตอนนี้ขับไปถึงอิหร่านแล้ว โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะเขาก็มีการโชว์ตัว Project X นะครับ ตัวนี้เป็นรถอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาซึ่งเป็นสไตล์กึ่งคลาสสิก แต่มองดูแล้วโม modern สุดๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากรูปทรงนะครับ ตัวนี้เครื่อง แปดร้อยสามสิบ ซีซี นะครับที่เอาที่เห็นรหัสข้างๆเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง V-Twin นะครับ รูปแบบนี้คลาสสิกนะครับ แต่ว่าแฝงไปด้วยความดูทันสมัยนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำออกมานี่สายคลาสสิก สายท่องเที่ยว สายชิลนี่ต้องชอบแน่ๆเลยนะฮะ นี่คันนี้ก็คือเป็นตัว Continental GT นะครับ นี่ฮะเท่มากเลยนะครับ เป็นแฮนด์จับโช้คแบบนี้นะครับ ผมว่าหล่อไปอีกแบบหนึ่งสำหรับใครที่ชอบสไตล์คาเฟ่นะครับ อ่า ก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในสำหรับคนที่ชอบสไตล์ของ Royal Enfield นะครับ
การสั่นสะเทือนแบบสปริงในยุคแรกอีกด้วยครับ และที่สำคัญทะลุไปแล้วกว่า แปดร้อย คัน เรียกว่ากระแสตอบรับดีเยี่ยม
The year สองพันสิบเก้า ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสองรุ่นนะครับอินเตอร์
เอาละค่ะ และเดี๋ยวในช่วงนี้จะขออนุญาตพาทุกท่านไป
ผสมผสานนะครับระหว่างความคลาสสิกของอังกฤษนะครับเข้ากับความเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับออกมาได้อย่างลงนี้เลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้มีชื่อว่า The Prime Project นั่นเองโทนสีดำเงานะครับตัดกับสีบรอนซ์ทองโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆให้ความเป็น modern คลาสสิกมากๆครับสำหรับคันนี้ครับ
ห้าสิบ คันนี้นะคะ เขาได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรม
ก็ทีนี้กระโดดข้ามมาที่ฝั่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู บ้างนะครับสำหรับสายคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบตัวจริงนะฮะแต่ผมไม่ได้ถ่ายตัวที่เป็น Adventure นะ ส่วนตัวผมวันนี้ผมโฟขอโฟกัสที่กลุ่มของสกูตเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี สี่ร้อย จี ที นะครับ ก็จะเป็นสกูตเตอร์ไซส์ สี่ร้อย นะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นี่ประทับใจมาก หน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คือแบตเตอรี่มันจะหมดครับ ใต้เบาะนะครับ มีเป็นช็อคอัพนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของขนาดใหญ่นะครับก็ค่อนข้างถูกใจสำหรับคนที่ชอบเดินทางนะครับ อันนี้ผมสวิตช์ภาพผิดครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นรถตัว touring ของ อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม เป็นตัว แปดร้อยห้าสิบ นะฮะ ที ที เป็นเครื่อง ผมผมไม่รู้มันเรียกว่าเครื่องอะไรนะของเขาบล็อกนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่รู้ก็ช่วยเมนให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเคยเห็นนะครับเป็นตัว หกร้อยห้าสิบ นะครับสกูตเตอร์ตัวนี้หล่อมากนะครับ อันนี้มีผู้ปกครองที่โรงเรียนเขาเคยขับมานะเคยไปขอคอมอยู่นะฮะ comfortable สุดๆ มากเลยนะฮะคันนี้แรงครบตัวนี้ครับ หกร้อยห้าสิบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Super Scooter จี ที มันชื่ออะไรนะ C หกร้อยห้าสิบ จี ที ครับผม นี่ตามป้ายเลยนะครับ
ครับผม เปิดมาคันแรกครับผม Triumph รุ่น Scrambler พันสองนะครับผม
ทีนี้มาเดินดูความหล่อครับผมต่อกันที่ Triumph นะครับ ตัวนี้เปิดตัวด้วย Scrambler พันสองร้อยเอ็กซ์อี
ตัวนี้ Scrambler ตัวนี้หกแสน
ตัว เอ็กซ์ อี นะครับ ราคาหกแสนห้าหมื่นหกพันบาทโอ้โห
หกแสนห้า สุดยอด
ตัวนี้เครื่อง พันสองร้อย หล่อทั้งคันนะครับผมรูปแบบการวางท่อนี่จะโดดเด่นมาก อันนี้ส่วนตัวชอบการวางท่อแบบนี้นะฮะ มันดูเท่มากเพื่อนๆลองดูสิครับ เป็นไงอะ แล้วเครื่องยนต์ที่เป็นลักษณะวินเทจแบบนี้นี่ผมว่าสายท่องเที่ยวคลาสสิกก็คงชอบ คันนี้นะครับก็คือสุดยอดของการเดินทาง Super Adventure นะครับ เจ้า Tiger แปดร้อย เอ็กซ์ ซี เอ นะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ของคนที่ชอบการเดินทางสายลุยต้องคันนี้เลยนะครับ สามารถบิดคู่ไปกับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส พันสองร้อย สบายๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็น Scrambler พันสองร้อยแต่อันนี้เป็นเฉดสีเขียวกับสีขาวนะครับผม ซึ่งบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะมาถึงตัวเจ้า Speed Twin คันนี้ด้วยนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้จะถูก set up ให้ดูเป็นแบบวิ่งในเมืองนะครับ มาดูนะปัดเรือนไมล์แบบโคตรจะสวยเลย ต้องขออภัยนะครับสำหรับสเปคละเอียดอะไรอย่างนี้เพื่อนๆต้องหานิดนึงนะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยทราบนะครับ ตัวนี้เป็น Bonneville นะครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆ ที หนึ่งสองศูนย์ ก็คือเครื่อง พันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ นี่สวยสุดๆนะครับ สีดำคลาสสิกมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำแล้วก็เป็นท่อคู่ด้านหลังนะครับ ก็จะออกมากับอีกหนึ่งรุ่นคู่กันนะครับ ก็จะชื่อว่า Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ เหมือนกัน แต่เป็นตัวนี้เป็น Diamond ความแตกต่างคือจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวแรกเป็นสีดำ ตัวนี้เป็นสีขาว แล้วก็ฝาเครื่องเขาจะชุบโครเมียม อันนี้งามจัดนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าน่าซื้อเก็บมากๆนะครับสำหรับคนที่มีสตังค์ถึงนะครับ เพราะความคลาสสิกแบบนี้เนี่ยมันเพิ่มมูลค่าขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ และนี่คือเครื่องยนต์ต้นแบบในการใช้ในการแข่งขันมอเตอร์ทูนะครับเป็นรุ่นเล็กนะฮะ ตัวนี้ เจ็ดร้อยซีซี นะครับ เป็นเครื่องของ Triumph นะครับ มีสูบทั้งหมด สาม สูบ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ ทาง Triumph เขาก็เอามาโชว์ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบเครื่องยนต์กลไกอะไรประมาณนี้นะ ก็ฝากมาสำหรับคนที่ชอบรถความแรงนะฮะ นี่คือเครื่องสูตรเลยนะสำหรับทำการแข่งขันนะครับ สวยมาก
ได้เวลาค่ายปีกนกครับผม เปิดตัวคันแรก โดยลูกชายที่อยากได้คือเจ้า X เอ ดี วี นะครับผม คันนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของแล้วก็จับจองมาอันนี้ตรงแนวสุดๆเลยนะครับ
นี่ค่าตัวอยู่ที่สี่แสนสอง
เครื่องเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ นี่ครับราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับผม ได้ สอง สูบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ที่เป็นเกียร์ออโต้แบบระบบ ซี วี ที สามารถเปลี่ยนได้เหมือนรถยนต์ของผมเลยนะครับ ระบบเทคโนโลยีสวยงามนะครับ ดูหน้าตาสิ หล่อเหลามากเลยครับ มองไปก็นึกถึงเจ้าน้อง เอ็น แม็กซ์ ที่ผมเคยขี่นะ โห แต่ห่างไกลกันเหลือเกิน เบาะนะครับ ต้องบอกกันว่าเขาออกแบบดีมากครับ มันกริปครับผม มันกริปมากเวลาขับขี่เนี่ย ถ้าเราไม่ลื่นไม่ถลายเนี่ย มันทำให้เราไม่เพลียเวลาขับขี่นะครับ แล้วเขามีเย็บเป็นกริปสองแบบนะฮะ ไอตัวสีขาวจะกริปน้อยกว่าตัวสีดำนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องลองนั่งกันดูให้ความแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่เท่และถูกใจมากคือหน้าปัดที่เป็นสองชั้นนะครับ ชุดด้านบนก็เป็นแบบ multifunction ดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นเหมือนไฟเตือนต่างๆ โอ้โห แบบเท่มากครับผม
Honda Cbr สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ นะครับตัวนี้นะ feeling เป็นไงบ้างเอ็ก มอบ ไม่เหมือน สองร้อยห้าสิบ ธรรมดาใช่ไหมพอดูจากจุดแฮนด์มันจุดจับใต้แผงคอด้วย นะครับ แล้วมันบอกมันเป็นอะไรนะคันเร่งไฟฟ้า โอ้ยประกับงามมากเลยว่ะ มันจะแข็งกว่าเดิมใช่ไหม
แน่นเหรอเธอแน่น
แน่นแน่นแน่นนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ เอาแบบนั่งดีไหม โอ้โห อันนี้มันบอกตรงนะเหมือน อาร์ สาม อะ feeling อาร์ สาม นี่เป็นโหมดตรงนี้นะครับ โห แล้วนี่คืออะไร lamp lap lap นี่คือน่าจะเป็นจับเวลาตอนเราวิ่ง อันนี้ก็เป็นแต่ครับ อันนี้ไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ ว้าว และที่สำคัญคือ ปุ่มสตาร์ทรถแข่ง กับ off run นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ Make in Japan ใช่ปะ นี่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  นี่คืออะไร คลัช นะครับ วางแบบเอียงด้วย อลูมิเนียม อลูมิเนียมนะครับ หมดเลยทั้งเซ็ต โครงหัก สุดยอดนะครับตัวนี้ แล้วก็ออกแบบมีช่องลมด้วย นี่ลมเข้าได้จริงๆ มีเอานิ้วล้วงได้ด้วย เจาะช่องด้วย และที่สำคัญคืออันนี้ต้องบอกว่าผมเคยขับไซส์สองร้อยห้าสิบที่เป็นตัวธรรมดานะครับ อันนี้มันจะจัดยางมาให้แบบแก้มเตี้ยนะเอาที่มองเห็นนี่คือสวยทั้งล้อหลังแล้วก็ล้อหน้าเลยนะครับ ล้อหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็นสามร้อยรถตำรวจนะ ลองไปดูแล้วกัน ตัวนี้แก้มเตี้ยสวยกว่านะครับ โอ้โห แล้วโช้คหน้าเป็น upside down ด้วย นะครับ ก็ upside down นี่ก็เป็นของโชว่า ครับ เยี่ยมนะครับผม เรามาดูตัวหน้าปัดกันนะอันนี้ป้ากำลังเช็ดอยู่ โคตรจะ multifunction เลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็มีปุ่มโหมดตรงนี้นะครับ พอกดก็ตรงโหมดคำสั่งก็จะเปลี่ยนไปนะครับ Comfort Sport Plus โอ้โห เหมาะกับใช้ชีวิตในกรุงกรุงเทพ นะก็จะบอกว่าตอนนี้หน้าตาหล่อมากนะครับ จะบอกตรงว่าชุดประกับบนเนี่ย feeling ผมว่าคล้ายๆกับของพวกตัว Yamaha อาร์ สาม นะครับ แต่ว่า option ที่ติดมาในรถเนี่ย แล้วก็รูปทรงของ เนี่ยระบบช่วงล่างตรงนี้ผมว่ามันดีไซน์มา feeling บอกให้เลยว่าเป็นรถแข่งเต็มที่เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ท้ายนี่จะเหมือน Ducati นิดนึงอันนี้เป็นช่องเซาะร่อง เห็นไหมลมผ่านได้จริงๆนะ เอาไว้สำหรับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหลักของ aero นะครับ ท่อสองท่อนี่คิดว่าน่าจะต้องถูกเปลี่ยนแน่นอน จากที่เอ็กนั่งก็คือว่าช่วงแฮนด์นะครับ ช่วงแฮนด์กับช่วงเบาะเนี่ยต่ำเหมือนระดับเดียวกับพวก อาร์ สาม เลยโดยปกติไม่เป็นธรรมชาติของ Honda นะ เพราะว่าถ้า Honda ปกติจะเซตให้ได้คนขับนั่งสบายนะครับ ผิดกับของ Yamaha นะ อันนี้ก็มาเป็นซีรีส์รถแข่งนะครับ ก็จะ set up ประมาณนี้นะ หน้าตาหล่อมากนะครับ
มี ram air ด้วยนะครับ นี่ห้องท้ายฮะจะเห็นมาแล้วเดี๋ยวมีอะไรไม่มีขับเคลื่อน
มี ram air อันนี้พี่เขาแนะนำให้ดูนะครับ อ๋อนี่คือช่องอากาศใช่ไหมครับ
แล้วก็ อ่าตรงข้างล่างเนี้จะเห็นเป็นท่อสองท่อนะเป็น ram air นะอัดเข้าห้องหม้อกรองนะครับแล้วปากของเขาจะอยู่ตรงนี้ฮะ
อ๋อตรงนี้นะ ห้องกรองได้
ถ้าถ่ายจากด้านหน้าข้างล่างเนี่ยจะตรงนี้จะเห็นเลย
ด้านล่าง
ด้านนี้นะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมปิดไฟ
อ๋อเห็นแล้ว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 
อ่า ตรงนี้จะเห็นชัดๆเลยฮะสองข้างเลย รับอากาศเข้าห้องหม้อกรองโดยตรงนะ
ครับ
สามสิบแปดแรงม้ามาเต็มๆครับ
มาเต็มมาเต็ม สามสิบแปดแรงม้าแต่ที่สองแค่สองร้อยห้าสิบซีซีแต่อัดได้ถึงสามสิบแปดแรงม้านะครับ โอ้สเปคมาเต็ม อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว แบบ
แอล อี ดี ฮะ
แอล อี ดี พรีเมียมเหมือนที่อยู่ในรถตัว
รอบคันเลยฮะ แอล อี ดี
ครับผม ได้อยู่ครับ สเปคงดงามมาก
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปที่เจ้า Cbr สองร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาพบกับ Suzuki Kawa Yamaha นะว่ามีอะไรมาโชว์ในปีนี้นะฮะนี่คือค่าตัวของเจ้า Cbr สองร้อยห้าสิบ rr นะครับ จัดไปเก็บไว้ราคาขึ้นนะครับรถพิเศษแบบนี้นะครับ